สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ Theerathornclinic ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะคะ จะได้เป็นการเปิดการมองเห็นเนาะนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะคะ ก็วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันอีกแล้วสำหรับเคสจมูกโอเพ่นนะคะ เป็นจมูกโอเพ่นอะไรนะคะเคสนี้
เป็นโอเพ่นหลังหูค่ะ
หลังหูทำไปนานหรือยังคะ
ทำไปสามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วเนอะเรียกได้ว่าไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูรูปก่อนทำกันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือจมูก original เลยเนอะคุณพ่อคุณแม่ให้มานะคะ
ใช
ไม่เคย
่
เติมแต่งอะไรมาก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ ไม่เคยร้อยไหมเลยเนอะเป็นจมูกธรรมชาติเลยนะคะ
ไม่เคย
มีด้านข้างไหมเอ่ย
มีค่ะ
เดี๋ยวขอดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ เนี่ยก็คือในส่วนของด้านข้างนะคะ จะเห็นชัดเลยจุดที่ชัดที่สุดนี่ก็คือช่วงบริเวณสันโน้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มันค่อนข้างต่ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยดูงุ้มมีฮัมด้วยนะคะ ที่บริเวณกลางจมูกนะคะ
ค่ะ
ถามปัญหานิดนึงค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจอยากทำจมูกล่ะคะ
จมูกทรงเดิมแบบมีฮัมค่ะแล้วก็ปลายหมุนใช่
ทำให้หน้าดูแข็งดูดุด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าให้ดูหน้าตรงเนี่ย ถ้าใครมาทันหน้าตรงเมื่อสักครู่น่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าตรง จะเห็นว่าตอนนี้หน้าดูหวานขึ้นนะคะ
หน้าดูมีมิติขึ้นหน้าหวานขึ้นเนาะ
ใช่นี่ขนาดแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะ ทุกคนยังไม่รัดแกนเต็มที่นะ เดี๋ยวน้องจมูกจะค่อยๆรัดแกนเข้าไปอีกนะคะ ดู แล้วรอบนี้เราศึกษาเป็นโอเพ่นมาก่อนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะศึกษาเป็นโอเพนเลย
เป็นโอเพ่นมาเลยเหรอคะ ทั้งทั้งที่ไม่เคยทำจมูกมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเนื้อจมูกบางอะค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ แสดงว่ารู้พื้นฐานจมูกของตัวเองอย่างดีเลยใช่ไหมว่า
ใช่
จมูกตัวเองมีลักษณะประมาณไหน
ค่ะ
อันนี้ศึกษาหาข้อมูลจากตรงไหนอะคะ ในการดูแบบว่าโครงโครงจมูกตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าก็ดูเพจแล้วก็ดูคุณหมออธิบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ดู ศึกษาเรื่อยๆใช่ค่ะ
อ่า แล้วพอเข้ามาปรึกษากับคุณหมอกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำค่ะว่าแบบก็จะได้ทรงออกมาประมาณไหนอะไรอย่างนี้ใช่
อืม ด้วยใจที่เรามุ่งมาโอเพ่นแล้วด้วยเนอะมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าการทำแบบโค้ดเนี่ยอาจจะดูรูปด้านข้างนะคะ เดี๋ยวดูรูปด้านข้างนิดนึงค่ะ อ่ะถ้าสมมุตินะคะ สมมุตินะทุกคน ถ้าเคสนี้ทำแบบโค้ดทำได้ไหม ก็บอกเลยว่าทำได้นะคะ แต่ทรงที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ
ใช่ค่ะ
การทำแบบโค้ดเนี่ยคิดง่ายๆเหมือนการวางซิลิโคนไว้ด้านบนเนอะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตกแต่งปลายเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่สามารถแก้ไขถึงโครงสร้างได้นะคะ อย่างเคสนี้นะคะ ก็ทำเลือกทำเป็นโอเพ่นก็มีการปรับโครงสร้างไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเทียบมุมข้างกันให้ดูชัดๆว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะคะ อ่ะสังเกตไหมทุกคน ลองนึกภาพนะ ถ้าสมมติเคสนี้ทำเป็น close นะคะ จะได้เพียงแค่ความโด่งเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใน เรื่องของการทำ open เนี่ย จะเห็นว่าปรับหมดเลยเนาะ ทั้งส่วน curve ด้านบนนะคะ แล้วก็ความงุ้มของจมูกนะคะ คุณหมอก็แก้ไขเนาะตอนนี้ ยืดผนังกั้นนะคะ ปลายดูเชิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช
จากปลาย่ที่งุ้มก็เชิดขึ้นนะคะ สัดส่วนเรียนสันเนี่ยที่เคยเตี้ยนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็น slope สวยเลยนะคะ รับกันเลย ถ้าดูอันเนี้ยมันจะมีลงมาแล้วก็คึกขึ้นไปนะคะ
ใช่
มันจะมีเลเวลที่ต่างกันนะคะ แต่อันเนี้ย
ใช่
ดู smooth แล้วก็ดูแบบว่าเป็นธรรมชาติละมุนนะคะ
ละมุนเนาะ เหมือนแบบเกิดมาก็คือคุณแม่ให้จมูกนี้มาเลย
ใช่ นะคะ คือมันไม่ได้ปลอมไม่ได้โป๊ะไม่ได้แปลกเลย ถามถึง feedback ดีกว่าค่ะ เอาของเอาของตัวเองก่อนละกันว่าหลังทำไปเป็นยังไงบ้างคะสามเดือนแล้ว
ก็สามเดือนแล้วก็จะมีตึงๆนิดหน่อยตรงปลายจมูกอยู่อะค่ะแต่โดยรวมก็โอเคไม่มีอาการอะไร
และในเรื่องของรูปทรงล่ะคะ เป็นไงสวยถูกใจไหมคะ
ก็ ชอบค่ะถูกใจแล้วก็ไม่มีซิลิโคนด้วย
ไม่มีซิลิโคนเลยเนอะนะคะ
ใช่
ก็บางเคสนะคะ อย่างเคสนี้เนาะมีสันจมูกที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็สามารถ
ค่ะ
ทำเป็นตัวไร้ซิลิโคนได้นะคะ
ใช่
ต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะคะ แล้วก็ คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะ
ก็เพื่อนก็บอกว่าดูสวยค่ะแบบ ธรรมชาติไม่พุ่งเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นี่นะคะก็ นี่นะคะก็ครบสามเดือนแล้วนะคะที่เสริมจมูกโอเพ่นกับคุณหมอกันเดี๋ยวพูดถึงฝีมือของคุณหมอนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็คุณหมอก็มือเบาอะค่ะหลังทำไปก็แบบไม่ได้เจ็บอะไรเลยใช่
การดูแลตัวเองยากไหมคะหลังทำไป
ไม่ยากเลยค่ะก็พี่ๆเขาก็สอนวิธีดูแลดีอะค่ะวันแรกๆก็มาทำแผลที่คลินิกทุกวันเลย
ใช่คือทางคลินิกนะคะจะแบบว่าเป็นห่วงเรื่องการทำแผลก็จะให้พยาบาลนะคะเป็นคนแบบว่าทำแผลฉีดยาให้เนาะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณหมอก็ดูแลตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอดูทุกครั้งที่มาเลย
อย่างวันนี้ก็คุณหมอก็ดูเช่นกันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็โอเคค่ะเริ่มเข้ารูปนิดนึง
เนาะ เข้ารูปแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูทรงด้านข้างอีกรอบนึงเนาะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็ครบสามเดือนแล้วนะคะเคสนี้ก็เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกด้วยเทคนิคโอเพ่นหลังนะคะโดยคุณหมอกันนะคะ
สวยมากๆเลย
ทรงสวยมากๆนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะรัดแกนขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็แค่สามเดือนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับคนที่แบบว่าสนใจอยากเสริมจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คนที่สนใจอยากเสริมจมูกนะคะก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุยกับคุณหมอกันดูได้ค่ะคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ
นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเสริมจมูกอยากแก้จมูกก็แนะนำให้มาที่ Theerathornclinic ได้นะคะ หรือว่าก็สามารถทัก inbox สอบถามแอดมินได้นะคะ มีหลากหลายราคานะคะ ทักมาสอบถามกันได้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ